และนี่คือความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ที่เห็นคลิปวันกระเทยผ่านศึกระหว่างกระเทยไทยและกระเทยฟิลิปปินส์ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากที่หนีไม่พ้นเรื่องของวันกระเทยผ่านศึกที่ซอยสุขุมวิท 11 นะครับจากกรณีที่มีสาวกลุ่มประเภท 2 หรือว่ากลุ่ม LGBTQ+ ที่รวมตัวกันหลายคนนะครับซึ่งหลายคนอาจจะเรียกว่าพี่กระเทยนี่แหละซึ่งเป็นชาวไทยจำนวนมากที่ไปรุมรอต้อนรับกระเทยชาวฟิลิปปินส์นะครับเนื่องจากว่ามีปัญหากระทบกระทั่งกันมาก่อนหน้านั้นคือเรื่องของเรื่องคือว่ามีกระเทยฟิลิปปินส์ครับเขาเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยโดยอ้างว่ามาเที่ยวนะแต่ความเป็นจริงเนี่ยหลายคนเชื่อว่ากระเทยกลุ่มนี้เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายแล้วก็มายึดบริเวณใกล้ๆเคียงนี่แหละครับในการทำมาหากินแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ครับเวลากระเทยไทยเดินผ่านบริเวณดังกล่าวเนี่ยกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์กลุ่มนี้ก็จะมีอาการตอบโต้หรือว่าแสดงปฏิกิริยาที่ไม่น่ารักแสดงพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตรกระทืบเท้าใส่มั่งอะไรใส่มั่งพูดจายั่วยุบางครั้งก็ถกกระโปรงโชว์นะครับว่าฉันแปลงเพศมาแล้วอะไรทำนองนี้ซึ่งทางฝั่งไทยนะครับเวลาเห็นอะไรแบบนี้ก็ใจเย็นมากก็ไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับเขาในช่วงแรกนะฮะแต่นานไปนานวันนะครับกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์กลุ่มนี้ก็เริ่มเหมือนจะได้ใจครับก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่แย่ออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันครับกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์นะครับได้เข้ามารุมทำร้ายกลุ่มกระเทยประมาณ20คนต่อ4คนย้ำว่าชาวฟิลิปปินส์20คนและคนไทย4คนได้เกิดการชุลมุนต่อเนื่องและมีการกระทบกระทั่งกันทำร้ายกันรวมไปถึงกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์นะครับได้มีการฉกกระเป๋าตังของกลุ่มกระเทยไทยไปด้วยแล้วก็พบว่าเงินหายไปประมาณ 2,000 บาทยังไม่พอครับกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์ดังกล่าวยังได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอามาเยาะเย้ยครับซึ่งเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำไมทางกระเทยไทยถึงไปรวมตัวกันได้เยอะขนาดนั้นเพื่อไปต้อนรับกระเทยฟิลิปปินส์ครับเนื่องจากว่าได้มีการทำร้ายกระเทยไทยจำนวน 20 ต่อ 4 คนแล้วก็ถ่ายคลิปเอามาเยาะเย้ยนี่แหละทำให้มีกระเทยจำนวนหนึ่งครับซึ่งเป็นกระเทยไทยนะครับได้ไปรวมตัวกันที่บริเวณซอยสุขุมวิทที่ 11 ซึ่งไปรอต้อนรับที่บริเวณโรงแรมที่เชื่อว่าทางกลุ่มฟิลิปปินส์เนี่ยอาศัยอยู่นะครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าในระหว่างนั้นกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยก็เห็นนะครับว่ากระเทยไทยเนี่ยมารอต้อนรับอยู่ข้างล่างก็มีการเปิดหน้าต่างมีการเต้นยั่วยุมีการทำหน้าทำตาใส่อะไรแบบนี้ทำให้เกิดอาการหมั่นไส้เข้าไปอีกฮะต้องบอกอย่างนี้แต่ที่น่าอึ้งไปกว่านั้นก็คือว่าการที่มีกระเทยไทยจำนวนหนึ่งนะครับไปรวมตัวที่บริเวณซอยสุขุมวิทที่ 11 เนี่ยเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์มากนะครับเพราะว่าเป็นการไปรวมตัวกันโดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายมาก่อนคือจู่ๆก็มีการรวมตัวกันโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากๆเลยก็ว่าได้นะครับอย่างไรก็ตามครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวเองเนี่ยก็มีตำรวจนะครับพยายามเข้ามาห้ามปรามแล้วก็ขอความร่วมมือไปยังกระเทยไทยนะครับเดี๋ยวจะมีการเคลื่อนตัวกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยไปที่โรงพักก็ปรากฏว่าระหว่างทางที่ทางกระเทยฟิลิปปินส์ครับได้มีความต้องการที่จะเดินทางไปที่สน.นั้นก็ปรากฏว่าโดนทางกระเทยไทยนะครับรุมต้อนรับอย่างต่อเนื่องซึ่งการต้อนรับก็คือติด critical ทุกเม็ดเลยก็ว่าได้นะครับภาษาบ้านคือเช็คบิลนั่นแหละครับกับสิ่งที่ตัวเองนั้นได้กระทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเกิดภาพปรากฏการณ์มากมายมหาศาลครับที่ต้องบอกว่า ก่อนที่จะมีการออกมาขอโทษหรืออะไรดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มีการพูดจาไว้สารพัดมากมาย ซึ่งจากที่เห็นในคลิปก็คือเป็นการเหยียดไปพอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจากคลิปต่างๆที่มีการเผยแพร่ออกมาทำให้เราเห็นตั้งแต่แรกเลยนะครับว่ากระเทยฟิลิปปินส์กลุ่มนี้เนี่ยเขาอาจจะเข้ามาทำกินอย่างผิดกฎหมายรวมไปถึง พวกเขาเองก็ยังไม่ได้ให้ความเคารพกับผืนแผ่นดินไทย ที่สำคัญก็คือยังจะทำการดูถูกดูแคลนคนไทยอีกโดยเฉพาะกระเทยไทยอีกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่จะมีทางกระเทยไทยไปต้อนรับอย่างต่อเนื่องได้ขนาดนั้นอย่างไรก็ตามครับเรื่องราวดังกล่าวไม่ได้ถูกเผยแพร่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับยังมีการถูกนำเสนอในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศฟิลิปปินส์เองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้มีชาวฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่งนะครับเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันอย่างต่อเนื่องคนแรกนะครับเขาบอกว่ากระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยเข้ามาทำงานที่ไทยแล้วทำไมไม่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนมาทำมาหากินแล้วก็ควรที่จะรู้จักบุญคุณของประเทศเขาสิไม่ใช่เข้าไปทำร้ายไม่ใช่เข้าไปทำร้ายคนนั้นคนนี้อย่างต่อเนื่องเป็นแบบนี้จะทำให้คนอื่นนั้นที่จะเข้าไปทำมาหากินนั้นเดินทางไปลำบากเนี่ยเข้าไปแล้วสร้างปัญหาไม่ควรไปตั้งแต่แรกคนต่อมาบอกนะครับว่าเราไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเริ่มต้นแต่เอาเป็นว่าคนที่เข้าไปทำมาหากินที่ประเทศอื่นนั้นก็ควรที่จะต้องรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นหลักไม่ใช่เข้าไปละรานหรือไปหาเรื่องใครดังนั้นเนี่ยจากเรื่องที่เกิดขึ้นพวกเราขออยู่ข้างชาวไทยก็แล้วกันคนที่3นะครับบอกว่าเป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละทำให้คนไทยนั้นมองพวกเราเป็นคนไม่ดีคนที่4บอกนะครับว่ากระเทยฟิลิปปินส์ได้โปรดอย่าสร้างปัญหาให้กับพวกเราเลยคนที่5บอกว่าก็แหงแหละโดนเช็คบิลก็ไม่แปลกเพราะไปสร้างปัญหาตั้งแต่แรกเอาไว้เองนี่คนที่6นะครับบอกว่าสมควรแล้ว555คุณไม่ได้อยู่ในประเทศของตัวเองฉันหวังว่าคุณจะได้รับการเรียนรู้และเคารพและให้เกียรติผู้อื่นนะเห็นได้ชัดว่าพ่อแม่ของคุณนั้นคงได้สั่งสอนมายังไงคนต่อมาบอกนะครับว่ารู้หรือไม่ว่าขณะที่พวกเขาอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยพวกเขาเองก็มีนิสัยที่ไม่น่ารักเหมือนกันคนต่อมาบอกนะครับว่าน่าอับอายมากเลยกลับกลายเป็นว่าชาวฟิลิปปินส์นั้นเป็นผู้ไปด่าเขาก่อนแล้วก็สร้างพฤติกรรมที่หยาบคายไม่นะคนต่อมาบอกนะครับว่าผมคิดว่ามันก็สมควรโดนแล้วแหละเพราะว่าไปสร้างพฤติกรรมแล้วก็เป็นผู้ได้เริ่มเองไม่ใช่หรอดังนั้นเนี่ยรับผิดชอบก็ถูกแล้วคนต่อมาบอกนะครับว่าฉันแล้วก็สงสารกระเทยไทยจังเลยที่ต้องมาเจอกระเทยฟิลิปปินส์อะไรแบบนี้ขนาดฉันเป็นคนฟิลิปปินส์เองฉันยังไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของชาวฟิลิปปินส์ด้วยกันเองเลยนี่แหละครับคือเรื่องราวของชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากเลยนะครับที่เข้ามาถล่มทลายคอมเมนต์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้เข้าข้างชาวฟิลิปปินส์ด้วยกันเองเลยแถมยังให้กำลังใจชาวไทยอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมเองครับมองเรื่องนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ